สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ที่ดัดแปลงเป็นบ้านแล้วมีห้องน้ำภายใน แล้วติดพัดลมโคจรเป็นตัว Eco ครับ รายละเอียดมีแบบไหนกันบ้าง มีอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตเกรดส่งออกแบบนี้นะครับ คือก่อนตัดจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ก่อนตัดก่อนดัดแปลงก่อนทำสีจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็นำมาขัดสนิม แล้วก็พ่นสีรองพื้นพ่นสีจริงของ ที โอ เอ Gipton อย่างสีในภาพคือ จี ห้าหก ครับ ตัวสีเขียวนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์กว้าง สองจุดสี่สี่ เมตร ยาว หก เมตร หก เซน สูง สอง เมตร หกสิบ เคลียร์นอก มีหูหิ้วสำหรับยกอยู่แล้ว ฝาประตูตู้เดิมยังเปิดได้ ตามโปรโมชั่นจะมี หนึ่ง ประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่ง เมตร ยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร สิบ พร้อมกันศาสตร์ให้ สอง ชุดเป็นบานเลื่อนสลับ แต่สามารถเพิ่มได้หรือสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของประตูหน้าต่างได้ครับ มาดูภายนอกกันต่อครับ ตัวภายนอกจะมี power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำสลับต่อไฟเข้า พร้อมสายกราวและแท่งกราว อันนี้แนะนำตอกลงพื้นด้วยครับ อันนี้เรา test ไฟ test น้ำเรียบร้อยหมดแล้วเตรียมส่งลูกค้าครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีตัวระบบของห้องน้ำก็จะมีสำหรับอ่างล้างหน้า ฟอร์เดนมีให้สองชุด แล้วก็สุขภัณฑ์แล้วก็ตัวน้ำเข้าครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้วแบบมีฝาครอบสำหรับภายในห้องน้ำ แล้วก็ตัวฮาตาริพัดลมดูดอากาศ แปด นิ้ว แบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอกสำหรับห้องใหญ่ครับ ตัวฝาประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้โหลดของชิ้นใหญ่ๆเข้าได้ตามปกติครับ นี่คือภายนอกแผ่นเพจทุกอย่างมีให้ครบ ฝาประตูตู้ล็อกได้สามารถกุญแจล็อกไว้ในสวนในไร่หรือตามฟาร์มสำนักงานออฟฟิศได้ ลูกบิดเป็นของเยลหูช้างมีให้ กรอบอลูมิเนียมเป็นอบขาว ตัวกันสาดมีให้ครบ แล้วก็ตัวบางใบของประตูมีให้กันน้ำเข้า เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในที่ลูกค้าสั่งทำกันบ้างครับ ภายในทำสีนะครับเป็นของ ที โอ เอ จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด รายละเอียดภายในก็โซนด้านไกลจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูเรื่องระบบไฟฟ้ากันก่อนครับ ระบบไฟฟ้าจากตู้ควบคุมเมื่อสักครู่ถูกต่อเข้าที่ตู้ load center ของช้างขนาด main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยแล้วครับ ลงมาที่ปลั๊กคู่กาวตรงนี้เป็นของ Panasonic สายไฟเดินในท่อ พี วี ซี สีขาวของ Yazaki ครับ หลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง ชุด ด้านทางเข้าก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด กุญแจ power plug อะไรเราห้อยไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ปลั๊กคู่กาวด้านตรงนี้อีกหนึ่งชุดครับ ตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมของตัวพัดลมโคจรสองชุดครับที่ติดตั้งเพิ่มครับ นี่คือพัดลมโคจรสองชุดนี่กำลังเทส แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้วแบบมีฝาครอบอีกหนึ่งชุดสำหรับห้องใหญ่ครับตัวพื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปูทับด้วย พี วี ซี ชีตครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับครับก็คือสามารถเลื่อนสลับได้สองฝั่งเลยครับ มาแค่นี้ ครับ เลื่อนสลับได้ทั้งสองฝั่งครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนห้องน้ำเป็นผนังลอนตู้สำหรับภายในนี่พับใหม่ครับห้องน้ำขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบมีอะไรกันบ้างก็ทางแต่ทางเข้ากันเลยครับสวิตช์ปิดเปิดอันนี้ควบคุมทั้งไฟและพัดลมดูดอากาศเลยนะครับ ประตู ยู พี วี ซี แบบกันเชื้อราครับ ที่ใส่สบู่ ฝักบัวอาบน้ำฝักบัวชำระ สุขภัณฑ์คอตโต้ พัดลมดูดอากาศฮาตาริหกนิ้วกระจกเงาเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้าคอตโต้ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ราวแขวนผ้า แล้วก็กระเบื้องแกรนิโต้ปูขึ้น สามสิบเซน ฟอร์เดนมีให้สองชุด ซอฟต์วาล์ว บัตรวาล์วนี่คือกดน้ำแทงได้เพราะฝาชักโครกไปติดตั้งหน้างาน เรามีการกด test ทุกอย่างให้ประตูตู้มีการรับประกันให้หนึ่งปีครับหลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด ฟิลิป ยี่สิบ วัตต์จำนวนหนึ่งหลอด ก็ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างอาบน้ำได้ครับ ห้องน้ำได้ โอเคนี่คือรายละเอียดของสเปคตัวตู้ภายในกันครับ ประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ สีภายนอกสามารถเลือกได้ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าติดตั้งพัดลมทุกอย่างเพิ่มได้ครับ โอเคนี่คือรูปลักษณ์ภายในมาดูส่วนของภายนอกครับ สีสามารถระบุได้ อย่างที่บอกเป็นของ ที เอ Clipton หรือของ ที เอ Shogaku ได้หมดครับ นี่พาดูด้านข้างอีกทีตรงนี้คือด้านข้างที่กว้าง สองจุดสี่สี่ เมตร แล้วก็ความสูงก็คือ สองจุดหกศูนย์ เมตร ส่วนความยาวคือ หกจุดศูนย์หก เมตรก็คือตู้สั้นขนาด ยี่สิบ ฟุต มีรูงาสำหรับโฟล์คลิฟต์ยกได้มีหูเหี่ยวหูเกี่ยวนะครับ ยกได้ power plug ทุกอย่างต่อไฟเข้าได้ตามปกติครับ โอเคตู้ตัวนี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคม หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official มีแอดนำหน้า at sign containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท containershowcase ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ